รีดผ้าก่อน รีดผ้าก่อน ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจเด้อพี่น้อง แต่ก่อนนี่ขึ้นไปฟ้อนอยู่อั่น อั่นรำวงอั่นชาวบ้านได้อยู่เดี๋ยวนี้ฟ้อนบ่ได้แล้วพี่น้องขาบ่ดี ย่างซื่อก็เซ หัวเข่าบ่ดีหัวเข่าเสื่อมป้าเดือนน่ะ บวมมาสองเดือนเต็มเต็มแล้วยังบ่ทันได้นั่นอยู่ ยังบ่ทัน ยามย่างมันงอขาบ่ได้เฮ็ดให้ขาเรา สิล้มพี่น้อง ย่างไปหันจุกหันจักพอปานนั้นล่ะ โอ้ยขาบ่แข็งแรงคือเก่า ขาไม่แข็งแรงพี่น้องเอ้ยขาบ่แข็งแรงคือเก่า ย่างหันจุกหันจัก บ่ขึ้นไลฟ์อั่นซื่อซื่อก็อั่น ชั่วโมงก็ตกลงเดะ มื้อนั้นได้ไปลืบลืบแล้วบัดลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยชั่วโมงก็ได้ ขึ้นไปลืบลืบแล้วก็ลงมาอีก เบิดหน้าหนาวแล้วบัดนี้น้องเอาเสื้อกันหนาวมาให้ซัก ซักไว้ท่าให้เขานุ่งหน้าหนาวปีหน้าอีก ซักไว้นุ่งหน้าหนาวปีหน้าอีก ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจเด้อพี่น้อง มื้อวานคาแต่ไป อั่น ซื้อโทรศัพท์หลายบ่ได้รีดผ้ารีดแพรให้เจ้านาย มื้อนี้เลยมานั่งรีดผ้าหลายหลาย มื้อวานนี้เขาเอาผ้าลงมาซัก ซักแต่ละเที่ยแต่ละเที่ยก็หลาย มันก็เลยนั่งรีดสั่วสิแล้วพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นซักเที่ยละหลาย คันผ้าน้อยเพิ่นก็บ่เอามาซัก ผ้าหลายหลายค่อยเอามาเคียงบุบปับบุบปับ แต่ว่าเราก็รีดหลายติบัด คันซักคุมื้อมันรีดบ่ได้ บ่หลายดอก คันโดนโดนจั่งค่อยเอามาซักเที่ยหนึ่ง จั่งซี้มันนั่น สองสามมื้อมาซักเที่ยหนึ่ง ยามรีดมันหลายพี่น้อง โอ้ นี่แค่บ่ามื้อเดียวหนึ่งเดะนี่ หว่างหนึ่งหั้นคนเขาเจ้ามาหลาย พี่น้องเขาเจ้ามา มาแต่เชียงใหม่แหน่ มาแต่ลพบุรีแหน่ ผ้าสมกันก็หลาย แม่บ้านก็มีแต่ป้าเดือนผู้เดียวหนึ่ง ตั้งแต่กี้ก็เฮ็ดงานบ้าน อั่น เฮ็ดงานเลี้ยงลูกเขา บัดนี้ก็ลูกเขาใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวแล้วก็เลยมาเฮ็ดงานบ้านต่อพี่น้อง มาเฮ็ดงานบ้านต่อ ออกจาก